วานนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบหกนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมใหญ่ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเขตห้วยขวาง กรุงเทพมหานคร ทอดพระเนตรการแสดงอุปรากร มาดามบัตเตอร์ฟลาย เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการมาดามบัตเตอร์ฟลาย Costume The Making จัดแสดงการออกแบบชุดของนักแสดงโดยแบรนด์สิริวัณณวรี ในการนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญากราบบังคมทูลรายงาน วัตถุประสงค์ของการจัดงาน ซึ่งสำนักนายกรัฐมนตรีและมูลนิธิ Royal Bangkok Symphony Orchestra ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาร่วมกันจัดขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อุปรากรมาดามบัตเตอร์ฟลายเป็นอุปรากรร้องเรื่องราวความรัก เกียรติยศและศักดิ์ศรี ระหว่างเกอิชาสาวสาวชาวญี่ปุ่น ผู้ยึดมั่นในความรักกับหนุ่มทหารเรือชาวอเมริกัน โดยสละชีวิตเพื่อรักษาเกียรติและศักดิ์ศรี ผลงานบทประพันธ์ดนตรีของจาโคโม ปุชชินี ชาวอิตาเลียน บทคำร้องเป็นภาษาอิตาเลียน ถูกนำออกแสดงครั้งแรกที่โรงอุปรากรสกาล่ากรุงมิลาน ประเทศอิตาลีในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ถือเป็นอุปรากรเรื่องหนึ่งที่ได้รับความนิยมนำออกแสดงมากที่สุด สิบ อันดับแรกของโลก ทั้งนี้เมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จประพาสยุโรปในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ได้ทอดพระเนตรอุปรากรมาดามบัตเตอร์ฟลาย ต่อมาพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ได้ทรงดัดแปลงบทอุปรากรนี้เป็นบทละครร้องเรื่องสาวเครือฟ้า และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาได้ทอดพระเนตรการแสดงอุปรากรมาดามบัตเตอร์ฟลายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่กรุงเวียนนา สาธารณรัฐออสเตรีย จึงมีพระประสงค์จัดการแสดงอุปรากรนี้ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยทรงเป็นผู้อำนวยการแสดงออกแบบฉากและเครื่องแต่งกาย พร้อมส่งคัดเลือกนักแสดงหลัก เก้า คน จากโอเปร่าโปรดักชั่น กรุงเวียนนา สาธารณรัฐออสเตรีย และเปิดคัดเลือกนักแสดงไทยในบทนักแสดงสมทบ และนักร้องประสานเสียงกว่า สี่สิบ คน บรรเลงดนตรีโดยวงดุริยางค์ อาร์ บี เอส โอ อำนวยเพลงโดยนายวาเลนติน อีเกล ผู้อำนวยการเพลงชาวเยอรมัน ที่สำคัญชุดของนักแสดงออกแบบใหม่ทั้งหมด โดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงออกแบบเสื้อผ้านักแสดงหลัก เก้า ตัวละครรวม สิบสี่ ชุด อีก สี่สิบ ชุดออกแบบโดยทีมงานแบรนด์สิริวัณณวรี